สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวธาตุลมนะคะกุมภ์ตุลแล้วก็มิถุนนะคะ อ่ะมาดูกันนะ ชาวธาตุลมกุมภ์ตุลแล้วก็ มิถุนค่ะ ขอดูไพ่พลังงานของคุณหน่อยประจำเดือนตุลานี้ค่ะนะ10ถ้วย ดีนะ อ่ะไพ่พลังงานของคุณ10ถ้วยค่ะ แล้วเป็นไพ่พลังงานไพ่เป็นไพ่พลังงานธาตุน้ำด้วยนะ คุณอบอวลไปด้วยความสุขนะจริงๆแล้วอ่ะความสุขอยู่รอบตัวของคุณ นะคะหรือเอาง่ายๆว่าแนวคิดของคุณน่ะส่วนใหญ่จะไปในทิศทางที่บวก positive มากนะคะในช่วงเดือนนี้ ทีนี้มาดูกันหน่อยคุณเป็นยังไงกันบ้างค่ะตอนนี้ชาวธาตุลม Justice ค่ะโอ้บางท่านคุณชาวราศีตุลด้วยกัน แล้วก็ Knight of Cups ชัดเจนมากความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะที่ผ่านมาไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ค่ะสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณทำคือคุณรีบจบความคิดนั้นให้คุณรีบจบความคิดนั้นแบบเร็วมากเร็วที่สุดแล้วก็ไม่หันหลังไม่มองย้อนเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอีกแล้วคุณมองทุกอย่างด้วยหลักการและเหตุผลล้วนๆนะคะ มองทุกอย่างไปตามขั้นตอนของความสัมพันธ์ ล้วนๆเลย นะคะ อ่ะนี่คือสถานการณ์ที่คุณเป็นยังไงบ้างในความคิดภายในใจ แต่อีกนิดนึงค่ะอันนี้สถานการณ์ของชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุนบางท่านบางคนค่ะคุณได้ มีเกณฑ์หย่าร้างหรือเปล่าในบางท่านบางคนและมีการได้แบ่งแยกทรัพย์สินอะไรกันไปหมดเรียบร้อยแล้วทุกอย่างมันจบกันด้วยดีอันนี้ในบางท่านบางคนบางกรณีนะคะส่วนในเรื่องความสัมพันธ์ทั่วไปที่คุณเจอแป้งมองว่า ปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่คุณเจอ คุณรู้สึกว่าก่อนหน้านี้คุณไม่ยุติธรรมคุณไม่ได้ค่อยได้รับความยุติธรรมในเรื่องของความสัมพันธ์คนคนนี้เหมือนหันหลังใส่คุณไม่ใส่ใจคุณไม่เข้าใจคุณ นะคะแล้วก็ไม่ได้ดูแลความรู้สึกคุณมากนักแต่ว่า มันมีเหตุการณ์นะคะที่อยู่ๆ คุณมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างให้กับเขา มันเลยทำให้เขาหันมาใส่ใจคุณและเข้าใจคุณมากขึ้นใช่ไหมก่อนหน้านี้นะ อ่ะโอเคทีนี้มาดูกันเรื่องเขาคิดยังไงกันดีกว่าเขาคิดยังไงกับชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุนค่ะ2ถ้วยนะ10เหรียญโอเค10ไม้เท้าค่ะ แล้วก็3ถ้วยโอเคเขารู้สึกว่าเขาก็อยู่กับคุณเนี่ยเหมือนคุณเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัว enjoy กันได้แล้วก็ เป็นอะไรที่แฮปปี้แล้วก็มีความสุขนะคะเนี่ย 10เหรียญคุณอาจจะมีผลประโยชน์ร่วมกันก็ได้นะคะหรือคุณเองอาจจะมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างให้กับเขา แต่ว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยลึกๆแล้วถ้าเป็น10เหรียญกับ2ถ้วยมาชนกันอย่างเงี้ยมันชัดเจนว่ามันเป็นความรู้สึกที่เขามั่นคงกับคุณนะคะเขารู้สึกดีกับคุณยังไงก็มั่นคงกับคุณอย่างนั้น นะคะเคยรู้สึกกับคุณยังไงก็รู้สึกกับคุณอย่างนั้นนะคะแต่มันอยู่ที่เลเวลด้วยนะว่าเขารู้สึกคุณแค่ไหนในสถานะไม่ชัดเจนมีเกณฑ์ว่าเขาอยากให้มันเป็นเพื่อนกันไปก่อนแต่เขามั่นคงโดยการที่เขายังอยากให้โอกาสคุณไปเรื่อยๆ นะคะมั่นคงโดยการที่เขาชอบคุณนะเขาก็ชอบคุณอย่างนั้นยังไม่เปลี่ยนใจเขายังอยากให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆ นะคะ แต่ว่าไพ่10ไม้เท้าออกมาเนี่ยแป้งสงสัย ขอดูหน่อย10ไม้เท้าคืออะไร Hierophant เข้าใจและนี่ไงเด็กถือดาบนะคะแอบซ่อนเร้นเด็กซ่อนอะไรบางอย่างไว้เข้าใจความสัมพันธ์นี้อาจจะมีรักซ้อนเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เขาอยากเป็นคนดีกับคุณไพ่ Hierophant เป็นไพ่พระสังฆราช เนี่ยนะคะเขาอยากทำดีเพื่อคุณ เขาอยากที่จะ ไม่อยากเป็นคนแบบนี้ไม่อยากทำผิดแบบนี้ เขาแบก ความรู้สึกเอาไว้อยู่นะ แบกความรู้สึกเอาไว้นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดที่จะแก้ไขนะอยากแก้ไขแต่เรื่องของดวงชะตามันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรไม่ได้นะคะ ทำไมเขาถึงยังเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ขอเจาะอีกนึงเจาะให้นี่ไง7ดาบ ถ้าเป็นรักซ้อนมันก็มีแนวโน้มว่าเขายังไม่มีเหตุผล support พอที่จะไป แยกกับคนคนนั้นได้นะคะแล้วก็พยายามที่จะเดินออกมาหลายทีแล้วก็เหมือนกับว่า มันก็ไปไหนไม่ได้สักทีมันต้องมีเรื่องมีราวต่างๆให้ต้องพัวพันกับทางฝั่งนั้นอยู่มันก็ทำให้เขาไม่สามารถเดินแยกออกมาได้ นะคะ เด็กถือถ้วยเนี่ยความรู้สึกที่เขา มีกับคุณเหมือนเด็กถือถ้วยอะภาวะของเด็กถือถ้วยจริงๆเป็นการรอนะ ยืนมองรอดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆแต่มันเป็นแค่เด็กไง ก็ได้แต่ยืนรอ ถือถ้วยรอนะคะกับคำอธิษฐานจิตหรือว่า ความหวังในใจ เอาไว้ว่ามันจะเป็นจริงไหมสักวันอะไรเงี้ย นะคะ แต่ว่าก็ยังลุกมาทำอะไรไม่ได้อยู่ดีจริงๆนะโอเคอ่ะ อ่ะทีนี้มาดูใน อย่างอื่นกันบ้างนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ยอันนี้ในบางคนบางท่านบางกรณีถ้าเป็นสถานะ ของความสัมพันธ์ชัดเจนหรือสถานะอื่นๆนะคะ มีคนคนหนึ่งที่เป็นเด็กกว่าคุณ หรือเด็กกว่าเขานะคะ เข้ามาพัวพันในความสัมพันธ์นี้ แล้วเขาทิ้งไปไม่ได้เขาก็เลยยังต้องพัวพันกับคนคนนั้นอยู่ มันก็เลยทำให้เขาเองยังเลือกคุณไม่ได้ อาจจะเป็นคนเก่าของเขาก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่คนเด็กกว่าก็ได้แต่อาจจะเป็นคนเก่าของเขาก็ได้นะคะ หรือเป็นใครคนหนึ่งที่ อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ หรือว่ามีปัญหาที่แบบเขาเคยทำผิดอะไรกับคนนั้นไว้แล้วเขาต้องไปชดใช้ให้หมด เขาถึงจะสบายใจแล้วพร้อมที่จะ เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ในบางท่านบางคนนะ ทีนี้มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุนนะคะ โอเค ว้า The Tower คืออะไรจ๊ะ บางท่านคุยชาวราศีกุมนะคะบางท่านคุยชาวราศีกุมลัคนากุม โอเค ชัดเจนเอามากๆเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะ โอ้พลังงานธาตุไฟเยอะมากนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่า เหมือนความสัมพันธ์มันจะ on on off off นะคะ มามาหายหายในความสัมพันธ์นี้ มันจะนิ่ง มันจะนิ่งอ่ะ มันจะนิ่ง มันจะมามาหายหายในความสัมพันธ์นี้ หรือคนที่เป็นแฟนกันหรือคุยกันอ่ะ อาจจะคุยกันแบบ เดี๋ยวคุย เดี๋ยวไม่คุยนะคะ เดี๋ยวทะเลาะ เดี๋ยวทะเลาะ เดี๋ยวเงียบนะคะ เดี๋ยวคุยกัน เดี๋ยวไม่คุยกัน ภาวะความสัมพันธ์จะเป็นแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยความสัมพันธ์นี้จะเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบกระทันหัน ก็คืออาจจะแบบ อ่ะ มันมี3กรณีด้วยกันค่ะ กรณีแรกค่ะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันก็คือว่าใครคนนึงมีเกณฑ์เดินทางไกล อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้มีเหตุทำให้ต้องทะเลาะกัน มีปัญหากัน นะคะ แล้วก็อีกกรณีคือว่า มีใครคนนึงขุดเรื่องเก่าขึ้นมาพูดนะคะ หรือปัญหาเก่า หมอใช้คำนี้ว่า ปัญหาเก่าจะมาเป็นปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณแบบ แล้วมันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหัน นะคะ ส่วนเรื่องของกรณีที่3ค่ะคือ มันก็ไม่ใช่กรณีที่3หรอก มันกรณีเดียวกับกรณีที่2ก็คือเป็นการระเบิดพูดคุยกันแบบระเบิดเลยแบบว่าฉันคิดอย่างนี้ เธอคิดอย่างนี้ ทำไมต้องอย่างนี้ มีปากมีเสียงกันแบบรุนแรงนะคะ นะคะ แต่ไพ่ก็บอกว่าสุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าพวกคุณเป็นคนที่เธอทำงานร่วมกันน่ะ มันมีเกณฑ์ที่พวกคุณจะได้ทำงาน ร่วมกัน แล้วทำให้จากเหตุการณ์ที่เคยทะเลาะกันอยู่ หายไปหมดเลย แล้วกลับมาคืนดีกันได้ โดยปริยายเลยนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ไพ่คู่ขึ้นมาด้วย นะคะ โอเค นี่คือสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะในเดือนนี้นะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะว่าคนโสดเป็นยังไงกันบ้าง จริงๆคุณมีพร้อมทุกอย่างอะไพ่บอกว่ายังไม่มีแนวโน้มว่าคุณจะไปถูกใจใครจริงๆหรอกค่ะ ในช่วงนี้คุณแฮปปี้มากนะคะแต่ว่าใครบางคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไปงานแต่งเพื่อน หรือว่าไปงานมงคลอะไรของเพื่อนหรือว่าไปงานเลี้ยงอะไรหรือเปล่าใช้คำนี้ดีกว่างานเลี้ยงดีกว่า คุณมีเกณฑ์จะได้เจอคนคนหนึ่งนะคะเข้ามาพูดคุยเล่นกันนะคะ เข้ามาพูดคุยเล่นกันเป็นคนที่คล้ายๆคุณนิสัยคล้ายคุณประเภท แบบเป็นคนนิสัยลักษณะคล้ายๆคุณเลยนะคะ ทีนี้มาดูสถานะไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะ ไพ่บอกว่า สี่เหรียญอะคือการที่ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขายังกักคุณเอาไว้อยู่ นะคะสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือว่า คุณเอง เขากักคุณคุณก็ต้องกักเขานะ <laughs> ล้อเล่นแล้วแต่คุณคิดนะคะแต่เอาเป็นว่าความรักความสัมพันธ์นี้คือคนคนนี้ยังไม่ต้องการให้คุณไปไหนอ่ะเขายังต้องการคุณอยู่นะคะยังอยากมีคุณอยู่นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมในทุกๆครั้งที่เวลาเขารู้สึกว่าเขาเครียดหรือทุกข์ มันจิตใต้สำนึกของเขามันมีคุณอยู่ในนั้นตลอดเลยอะค่ะ มันก็เลยทำให้เขายังไม่อยากให้คุณไปไหนจากเขาอะนะ ถามว่ารักไหมนี่ไงเขาเริ่มรักแล้วนะจ๊ะหนึ่งถ้วย เขาเริ่มมีความรักจริงๆให้กับคุณแล้วแต่ตอนนี้คนคนนี้ยังสับสนและไม่รู้ตัวนะคะ อ่ะต่อไปทีนี้มาดูว่า คนมีคู่แล้วกันค่ะไพ่อยากจะบอกอะไร นะคะคนมีคู่ชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุนค่ะพวกคุณคือคู่ที่ยังไปด้วยกันได้อยู่นะคะแต่ไพ่แนะนำว่าให้ไปกันด้วยเรื่องของผลประโยชน์ไว้ก่อนหรือเหตุและผลไม่ได้ให้คบกันเรื่องของเงินแต่หมายถึงว่าต้องพูดกันด้วยเหตุและผลหลักการของความสัมพันธ์หรือว่าคุยกันเรื่องของการที่เขา support อนาคตเราเรา support อนาคตเขาต่างคนต่าง support อนาคตซึ่งกันและกันมันจะไปกันรอดนะคะพวกคุณยังมีสัญญาณของการเป็นคู่กันอยู่นะ ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะแบบรุนแรงเลิกลาขนาดนั้นนะ นะคะ โอเคเป็นไพ่คู่เลยนะจ๊ะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อว่าชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุนคะ คนแบบไหนที่จะเข้ามาหาคุณค่ะ คนอกหักมาพักบ้านนี้หรอล้อเล่นจริงๆคนอกหักจริงๆคุณอาจจะได้คุยกับชาวราศีมีนลัคนามีน คนอกหักคนเครียดคนมีความทุกข์จะเข้ามาปรึกษาหารือคุณคุณจะเป็นศิลานีอย่างดีมากๆเลยค่ะในช่วงนี้นะคะ มีการปลอบใจกันนะคะแล้วคุณอาจจะได้ความรู้สึกดีๆจากเขาด้วยแต่คุณก็ต้องดูดีๆว่าเขารู้สึกคุณแค่ชั่ววูบไหมประทับใจที่คุณให้ความเขาแค่ประทับใจคุณชั่ววูบเพราะว่าจากการที่คุณให้คำปรึกษาเขาหรือเปล่านะคะ โอเค อ่ะมา ทีนี้เดี๋ยวมาต่อกันว่าชาวธาตุลม นะคะ มาดูกันต่อกันที่ชาวธาตุลมนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อที่ชาวธาตุลมว่าถ้าชาวธาตุลมดิวกับชาวธาตุอะไรก่อนดีลมด้วยกันถ้าชาวธาตุลมดิวกับชาวธาตุลมด้วยกันนะคะ คุณจะมีปัญหากันรุนแรงอยู่นะเรื่องคำพูดเนี่ยบอกเลยนะคะพูดตรงมากเขาคิดอะไรเขาจะพูดอย่างนั้นตัวคุณเองก็เหมือนกันพูดคิดอะไรจะพูดกันอย่างนั้นแล้วปัญหานั้นอ่ะ มันจะทำให้คุณเครียดแล้วก็คิดวนๆซ้ำๆเขาเองก็จะทำ คือปัญหามันจะมีไม่สิ้นสุดค่ะชาวธาตุลมกับชาวธาตุลมดีลกันต้องระวังในเรื่องนี้นี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องบอกมันจะมีปัญหาไม่สิ้นสุดไม่สิ้นสุดเป็นลมที่วนๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วพูดกันแรงด้วยแล้วไม่มีอะไรสิ้นสุดเลยเดี๋ยวก็เกิดปัญหาเดี๋ยวก็เกิดปัญหาวนกันไปอย่างนี้นะคะถ้าชาวธาตุลมทีนี้ ถ้าชาวธาตุลมดิวกับชาวธาตุน้ำกันบ้างนะคะ ถ้าชาวธาตุลมดิวกับชาวธาตุน้ำแป้งมองว่าถ้าคุณมีปัญหากันคุณจะสามารถ ได้รับ เอางี้ถ้าคุณมีปัญหากันในเรื่องของการ สนทนากันอะปัญหาของพวกคุณนั้น จะไปในทิศทางที่ สงบศึกกันได้ สุดท้ายจะจบที่สงบศึกกันได้ นะคะ แต่ถ้าชาวธาตุทีนี้มาดูชาวธาตุลมชาวธาตุลมดิวกับชาวธาตุดิน ถ้าคุณดิวกับชาวธาตุถ้าชาวธาตุลมดิวกับชาวธาตุดินคุณจะได้รับพลังงานอะไรบางอย่างเป็นพลังงานของความรักตัวเอง แล้วคุณเองก็จะรักตัวเองเหมือนกันนะคะมันเป็นเหมือนพลังงานที่ส่งผ่านต่อกันได้ หรือเอาง่ายๆเวลาคุณคุยกับชาวธาตุดินเนี่ยเหมือนคุณจะ รู้ทันเขาว่าเขาจะมาไม้ไหนเขาเองก็เหมือนกันแล้วต่างคนต่างจะ ประคับประคองความสัมพันธ์ กันทั้งคู่ด้วยวิธีการ รักษาน้ำใจซึ่งกันและกัน อย่างสมมติเช่นอย่างนี้ดีกว่า เหตุการณ์ที่เขาอาจจะหายไปอยู่ๆก็เงียบไปแต่ตัวคุณเองเนี่ย ไม่พอใจแล้วกับการที่เขาหายไปแต่เขาจะกลับมาโดยการแบบทำอะไรอยู่ทางกินข้าวยังนี่นะคิดถึงอะไรเงี้ย แต่คุณเองก็จะพูดกลับไปโดยการที่ว่าโอเคไม่เป็นไรเราโอเคเนี่ยมันเป็นมันนี้ถ้าคุณลมกับดินนะโอเคผมยกตัวอย่างเลยเนี่ยทีนี้มาดูลมกับ ไฟเหลือไฟใช่ไหม ถ้าคุณเป็นชาวธาตุลมและดิวกับไฟ แปลกมากความสัมพันธ์จะอึดอัด ต่างคนต่างแบกพิกุลจะล่วงจากปากไม่พูดความรู้สึกกันจริงๆไม่พูดถึงปัญหากันจริงๆต่างคนต่างแบกปัญหาไว้คุณไปแบกปัญหาเขาเขาไปแบกปัญหาคุณค่ะ นะคะแต่ว่าถามว่าลึกๆพวกคุณเข้าใจกันหรือเปล่าเข้าใจกันนะพวกคุณเข้าใจกันนะเขาเข้าใจคุณคุณเข้าใจเขานะแต่แค่ไม่พูด เท่านั้นเอง ไม่มีการพูดความรู้สึก ออกมานะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะชาวธาตุลมนะคะ กุมภ์ตุลแล้วก็มิถุนนะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างหรือว่าสแกนที่ QR code ได้เลยนะคะทุกคนโอเคโชคดีนะสวัสดีค่ะ